วันนี้คลิปที่3ครับ เราจะมาบุกโรงครัว ว่าทำอะไรกินบ้างนะครับผมโอ้ ปาด โอ้โหโหโห โอ้โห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  โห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  อ้าว เป่าพืชโคตรอีกแล้ว โหดเนาะ
พวกแบบว่ากันหัวกับว่ากันแรกกันเห็นว่าหัวเห็นหัวจะว่าบอกเห็นได้ไหม
วันนี้งานใหญ่นะครับวันนี้งานใหญ่นะครับ โอ้พูดถึงเหล็ก3ตัวดิ เสยปันอันมาตดเธอว่า
บ่ได้เซยพอกันใช้ไปกินลูกชิ้นทอดนะคะ
เดี๋ยว
แต่ว่าหนูสิตั้งร้านได้บ้างแหละ
เออ
หนูบ่ทันได้เนาะ
อันนี้ลาบหมูเหรอวันนี้
แม่นค่ะ
สุดยอดนะ วันนี้เรามาบุกครัวแต่เช้านะครับ
วาสนา5 บาทก็ได้ค่ะ
คือบ่เอา50คูณ50
หนูบ่ใจ
5 บาทพะนะโอ้ยเมื่อยดิ
แต่ปานนั้นหนูเห็นเขาเล่าในเฟซเขายังว่าถ้าพ่อกันชัยเห็นคงถูกทั่วโลกเขาบอก
แมน เพราะว่าพ่อขอเบิ่งเด้
เอาหนูก็ไม่ได้บอกใครเนาะ
นั่งไปขออันพ่อขอเงินหน่อยหนึงมาดูหน่อยไม่นั่งว่ะนั่งกระแลนมาสื่อ แม่นคอยเบิ่งเอ้ยถือ646ถือทั่วโลกว่ะ
ข้างบนข้างล่างนี่พ่อ
บ่
แมนค่ะ
เออ
ข้างบนมัน8 5 6 6 6 4 6ใบไอ้นั่นน่ะข้างบนข้างล่างเลยค่ะ
ป๊าด ครับอันซุ่มเคยสื่อเขาถึงวัดเนาะบนราง โอ้ย อันนี้มีแต่ผักเนาะอันนี้วันนี้เนี่ย
นี่ไม่เอาเลขไทยเอาเลขลาว
เอาไทยให้รอดก่อนเถอะ คอยพักแล้ว เรื่องเลขพักแล้ว
ฮะ เอาก็สิพักกว่านี้
พักแล้วไม่เอาพอ
อู้ลงทุนมาหลายแล้วเนาะ
จบลงทุนเยอะแล้ว
ปี
เจ๊งเจ๊งแล้วบริษัทเจ๊งแล้ว
ไม่ยินเวลาเสียเอาอยู่คนแรกแล้วว่ะ
เอาจัดไปหนุ้ย
แล้วว่าเลขไทยแล้วว่าพ่อแล้ว
เดี๋ยว
ดวงก็มีน้ำไทยแบบนี้
เดี๋ยวเหล็กเล่ากับห้องอูอูคือเก่า
แต่สิอู้คือยังแล้ว
อันนี้พัดยังมือนี่
อันนี้ไว้เที่ยงขอกับสิลาบหมูคือเก่าละ กันกับเพื่อนละ
เอามัน อันนี้สิแกงยังนี่ออม
ออมบักอือ ออมอือ
อาร์ตจะได้เดินสายแล้วเนาะ ดีใจน้ำเด้อ
ไปไหน
ดีใจคน
แล้วบอก
เมื่อยบ่
เยอะให้เย็นให้ซุ่ม
ให้ไป
บ่ให้ไป
ให้เบิ่งเล็กหน่อยแล้ว มันไก่สิเปิดวงแล้ว
ไปได้กรมราใส่
แมน ไม่บ่ได้เด้แล้ววะ บ่มีคนตุ่ม
เฮ็ดหยังกินปลานั่น
เด็ก
ปลาเฮ็ดยังกินจักโตเนี่ย
ผู้จัดการ เฮ็ดหยังกินปลา
บ่รู้แหล้ว เฮาก็ ของเฮาของหมู่เฮาก็ซื้อเนาะของเฮาหมู่ก็ต้องซื้อคือกันเด้
ถามดูว่าความคิดสิเฮ็ดหยังกินที่ถามหนูสิคิดจั่งใดกินคันใดมาคันใดมาเฮ็ดหยังกินถามมึงดู
อือ อือ โตส่ำขาพู้น
อีเฮ็ดหยังกินค่ะแล้วมุ
บ่แม่น
อีหยัง
บ่แม่นเน่าหมดบ่จักปลาจักปลาอินทรีจักปลาอิหยังปลาอิหยัง
อยู่ไส มีน้ำแข็งแซ่บ่ล่ะ
นี่อยู่นี่มั้งนุ้ย
มีมัน
ถามหาแม่มึงหยัง
มีน้ำแข็งแซ่บ่
เขาก็บ่ได้โง่ปานนั้นดอก เขาก็ซื้อแซ่ตัว เขาสิเอาไว้ให้แมงวันตอมติ เขาก็บ่ได้โง่เนาะ <coughs>
ฝันว่าไหนบ่เมื่อคืน กินปลาเนี่ยสิได้ฉลาด
โอ้บอกตัวเองเถอะ <coughs> บอกตัวเองเถอะนุ้ย กินหมดทะเล
ไม่
กินหมดทะเลก็ไม่ฉลาดหรอก
จะกินปลาที่ไหนจะกินหมดทะเลก็ไม่ฉลาดถ้ายังมีบั้งไฟอยู่เนาะ
เออ
ไม่เรากินปลาไทยเราเลยไอ้นี่ไง
สแต็กบั้งไฟไปน่ะ
ถ้าเราได้กินอาหารทะเลกินปลาทะเลเราคงจะฉลาดอยู่
ยัด อุ้ยเสียใจ
คงจะ
กินปลาช่อนไปเถอะ มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้ถ่ากับ
ทะเลน้ำจืด
FC ไปได้20คลิปนี่
ขึ้นกับ20
มื้อวะมื้อคืนก็20นี่ อันนี้คลิปที่3นี่ สุดยอดเลย ลาบหมูลาบหมู พูดไปหา ไปข้างบนเดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวแล้วนี่ ปลาอินทอดปลาอินทรีเนาะ ปลากับปลาจาระเม็ดก็มีนะ5-6ตัวนู่น
ทอดกรอบเนาะ
ปลาจาระเม็ดทอดกรอบ ปลาละ
ราดพริกราดพริก
เออจาระเม็ดราดพริกทอดกระเทียมก็อร่อยนะ
แบบคิดว่าอยู่ในห้องอาหารแบบหรู
กินไม่หมดก็ให้หมูปิ้งกินด้วย
หมูปิ้งยังรออยู่เนาะ
<coughs> อืม
แต่ละพอ เจ้าว่าได้กินดอกหมูปิ้ง
บอเหรอเนาะ อันนี้จะไปทำอะไร
บุญวาสนาบักหมู
อันนี้จะไปทำอะไรคือแยกส่วนออกมา
ไปเบิ่งหน่อใหม่
โอ้ยหออีกแล้วโอ้ยหนุ่ยสายหออีกเลยวะอย่าให้กูเฮ็ดแต่บักหนุ่ยเถอะ
เดี๋ยว หนุ่ยกับหนุ่ยไม่กระไก่กันอยู่
โอ้เนาะหนูคือกันเนาะหนุ่ยนุ่ยหนุ่ยนุ่ยหนุ่ยนุ่ยสายหอแหม เมื่อวานนี่กับไปหอกุ้งกับปู มื้อนี้สิไปหอปลาแม่นบ่ ไปเอาโลดบักหลายหนึ่งเด้อ
ที่บอกจะฟังหมู่บ้านฮอปู่ท้องโตมันบอก
เออ
พออีพอไปถ่ายคลิปต้องแกล้งไปเด้
เออ
ต้องแกล้งไปฮอกุ้งโตนึงมาสั่น
เออ
ไอ้ ไม่หมูนะว่าก็บอกฮอมาเทียเดียวพ่อขออนุญาตเราเห็นนะ
<laughs> เออ ก็ขึ้นไปเทิงก่อน สาวเลยบ่เคยขี้คร้าน แล้วไปซื้อของอีกบ่มื้อนี้
ไปแล้วค่ะไปซื้อของ
ลาบกินยามเช้าข้าวร้อนๆโอ้เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆสวัสดีครับ รอแป๊บ โอ้โห โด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 โอ้กูเฮ็ดลอตเตอรี่กูก็สร้างแท้นอบ่ถือจักใบ เด้อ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 บอบอบอ เพิ่นเปิดเพลง เดี๋ยวทีมเวทีก็จะมารื้อเวทีนะครับ ทีมจอ16คน นะครับ จอเต็มอายะเลยครับ แล้วแต่โอ้ยสวยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ใหม่หมดนะครับ ใหม่หมดใหม่หมด ชาญชาญเร่งมือหน่อยชาญเอ้ย ชาญเร่งมือหน่อย <laughs> เดี๋ยวทีมไฟ ไฟแล้วก็ไฟต่างหากจอต่างหากเวทีต่างหากนะครับ3ชุด คนทุกกำลังใจนะครับ ไม่มีคอนเทนต์นะครับคลิปที่4คลิปที่5ไปเมื่อนี้ ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับคลิปผม ดูสบายๆ ไม่ต้องเรื่องมากนะครับ ดูแบบสบายๆคอนเทนต์ก็ไม่เรื่องมากครับ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม